ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทพเกมอวยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับการรีวิวอีเวนต์ใหม่นะฮะก็มีตัวละครเข้ามาถือว่าเป็นตัวละครใหม่นะครับก็จะเป็นหนูยิ้มนะครับราชามาเบิลหนูยิ้มนะครับแต่ก่อนอื่นนะฮะ มีกิจกรรมมาให้ร่วมนะครับผมก็คือ เม้นโค้ดนะครับผมเม้นโค้ดนะฮะโค้ดตัวนี้นะครับผม โค้ดรหัสเชิญเพื่อนนะครับผมให้เม้นใต้คลิปนี้นะครับผมก็จะสุ่มผู้โชคดีทั้งหมดสามคนนะครับผมสุ่มเสร็จ จะอ่าจะเม้นใต้คอมเมนต์นะครับผมว่าคุณได้รับรางวัลนะครับผมขอให้กลับมายืนยันตัวตนด้วยนะครับผมให้เวลาหนึ่งวันนะฮะ เราก็จะใส่โค้ดให้ทั้งหมดสิบโค้ดนะครับผมก็คือใส่เป็นเชิญเพื่อนให้สิบคนนะครับผมก็คือช่องเนี้ยนะครับช่องช่องล่างนะครับช่องเชิญเพื่อนเนี่ยจะเต็มนะครับผมก็คือเราใส่ให้เลยนะฮะสามคนสุ่มสามคนเท่านั้นนะครับผมสำหรับคนที่เม้นโค้ดไว้นะครับห้ามเม้นซ้ำนะครับห้ามเม้นซ้ำถ้าเกิดว่าเม้นซ้ำจะถือว่าเป็นโมฆะนะครับผม ห้ามเม้นโค้ดอย่างเดียวนะครับผมโอเค เราไปดูตัวละครที่เข้ามาใหม่เลยแล้วกันนะครับผม คือมันก็เป็นอีเวนต์เลหลังเก็บตกนะครับผมแต่ว่าเราไปดูกันก่อนว่ามีตัวอะไรบ้างนะฮะก็จะมีตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับผมราชามาเบิลหนูยิ้มนะครับผมก็น่ารักอยู่นะฮะแล้วก็ตัวเก็บตกเนี่ยก็จะมีเพื่อนๆที่ถูกปลุกนะครับผมหมาป่าลีมัตทมินนะฮะแล้วก็เฟลี่สเตล่าไซเบอร์ป่องแป้งนะครับผมแล้วก็ดิมิเตอร์นะฮะตัวกากสุดเลยนะตัวที่น่าสนใจนี่ก็น่าจะเป็นสามตัวบนนะครับราชามาเบิลนะครับผมอ่าราชามาเบิลหนูยิ้มนะครับผมเพ่ยเพ่ยนะฮะแล้วก็หมาป่าลีมัดนะครับผมเมื่อกี้แนนส่งมาให้ดูว่าส่งไปพันหนึ่งติดลีมัดมาแล้วนะครับ มาเราไปดู skill ของราชามาเบิลหนูยิ้มกันนะครับผม skill แรกนะฮะเมื่อเริ่มต้น turn เนี่ยมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับรับเอฟเฟกต์เพิ่มนะฮะตัวเอฟเฟกต์เพิ่มเนี่ยจะเป็น skill แบบว่าคล้ายๆกับของอ่าแต่ไม่ได้ชื่ออะไรชื่อเฟสใช่ไหมเออของเฟสนะฮะในใน skill เนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับผมในโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะมีออกอะไรบ้างนะฮะก็มีเลือกไปยังพื้นที่ภายในแถวนะครับผมอันนี้โอกาสออกเนี่ยแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเลือกไปยังพื้นที่เกมโบนัสอันนี้โอกาสออกถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็เพิ่มการคุมเต๋านะครับผม สิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn นะครับอันนี้โอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ รวมกันก็เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็คือ ถ้าเกิดว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ออกปั๊บเนี่ยเราต้องมาลุ้นตัวเปอร์เซ็นต์ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับผมว่าเราจะได้อะไรนะฮะ ส่วน skill ที่สองนะครับผมเมื่อชนะเกมโบนัสขโมย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ marble รางวัลจากฝ่ายตรงข้ามหนึ่งคนนะครับก็คือสมมุติว่า ถ้าเราชนะเกมเนี่ยเราได้ marble ทั้งหมด สิบสอง เอ็ม เนี่ย สิบสอง เอ็ม เออเราได้ marble สิบสอง เอ็ม นะครับผม มันจะสุ่มขโมยนะครับผมขโมย marble ของฝ่ายตรงข้าม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรางวัลที่เราได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะอยู่ประมาณ เจ็ด เอ็ม เกือบ แปด เอ็ม เออ เจ็ด เอ็ม เกือบ แปด เอ็ม นะครับผม ก็คือสุ่มฝ่ายตรงข้ามเลยนะหนึ่งคนนะครับผมแล้วก็สามารถล้มละลายได้ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าฝ่ายตรงข้ามมีจ่ายไม่พอเนี่ยอาจจะล้มละลายได้เลยนะฮะเออก็เหมือนอาจจะเหมือนเครื่องเล่นเกมล้ำยุคใช่ไหมเออแต่ว่ามันก็ค่อนข้างดีอยู่ตรงที่ เมื่อ ชนะสามด่านนะครับผมเพิ่มเกมโบนัสนะฮะก็คือน่าจะรับเกมโบนัสเพิ่มนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเล่นแพ้นะครับเราจะได้รับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินเดิมพันเลยคือกดสุดไปเลยครับผมแพ้ยังไงก็ได้เงินคืนนะฮะยังไงก็ได้เงินคืนอ่ะโหจะไปซีเรียสอะไรนะครับผม การเพิ่มเกมโบนัสเพิ่มเงินเดิมพันตามเกมโบนัสหรือรางวัลสามเท่านะครับอย่างไรก็ตามโอกาสในเกมโบนัสได้รับเพียงครั้งเดียวต่อ turn เท่านั้นนะครับเกมโบนัสจะเพิ่มขึ้น จะไม่สามารถใช้ได้ใน turn ของฝ่ายตรงข้ามอ๋ออย่างไรมันก็ใช้ไม่ได้เราก็ไม่ได้เล่นเกมโบนัสอยู่แล้วป่ะเออ นะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าอัพเต็มนะครับผมจะได้รับ buff นะครับเมื่อทอยเต๋า double เนี่ยมีโอกาสรับ marble อ่ารับ marble นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่มีโอกาสนะครับก็คือถ้าเกิดว่าทอยเบิลเนี่ยรับไปเลยนะครับ หนึ่งจุดสอง เท่าของเงินเดือนนะครับแล้วก็เมื่อตก landmark ของฝ่ายตรงข้ามมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ จ่ายค่าผ่านทางพื้นฐานแล้วก็ทาสีเป็นเวลาสอง turn อ่า ก็เป็นเป็น buff ที่ถือว่าค่อนข้างดีนะครับผมแล้วก็มีอ่าเพ่ยเพ่ยนะครับหมาป่าทมิฬราชาหนูยิ้มเฟลี่สเตล่าไซเบอร์ป่องแป้งแล้วก็ดิมิเตอร์นะครับกรณีนี้ถ้าเกิดว่าได้ทุกตัวเนี่ยจะได้ buff ตามตัวเลยนะเออ buff ตามตัวเลยครับเมื่อมาตกอย่าง landmark เออโหโอเคเลยครับผม ก็ buff ของแต่ละตัวก็มาดูกันได้เลยนะฮะโหดสุดก็น่าจะเป็นเพ่ยๆนะครับผมบอกได้เลยว่าไอรินขนตูดลุกแน่นอนนะฮะไอรินเลบลังนะครับผมขนตูดลุกแน่นอนเจอ buff นี้นะฮะก็น่า ไม่รู้ว่ามันจะมีจี้มาหรือเปล่านะครับก็ถือว่าค่อนข้างดีนะฮะ มาให้สุ่มในแบบ mega jackpot นะครับผมแล้วก็สุ่มแบบแจ็คพอตนะฮะแต่ว่า mega jackpot เนี่ยถ้าเกิดว่าเราสุ่มทุก ยี่สิบ ครั้งนะครับผมหรือว่า หนึ่งพัน เพชรเนี่ยจะได้รับแพ็ควัตถุดิบมา อ่าฟรีๆนะครับผมหนึ่งอันนะครับ โอเคก็ไม่ค่อยมีอะไรมากเนาะอ่ะ โอเคครับผม ถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้หนูยิ้มนะครับหนูยิ้มราชามาเบิลเนี่ยเราต้องใช้เหรียญนำโชคนะครับผมทั้งหมดสามอันแล้วก็แหวนนำโชคนะครับสามอันนะฮะถ้าเกิดจะได้เพ่ยเพ่ยนะฮะเพ่ยเพ่ยก็จะใช้เป็นเซฟหมีนะฮะเชฟหมีนั่นเองนะครับผมหรือว่ารีมัสนี่ก็ใช้เป็นเงานะครับผมเงาของรีมัสสามอันเฟลี่สเตล่าก็ใช้เป็นตุ๊กตาเฟลี่เออไซเบอร์ป่องแป้งก็ใช้ปืนนะครับผมดิมิเตอร์ก็ใช้ถุงเงินนะฮะ หลักๆก็น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับผมโอเคก็มีอีเวนต์รวมนะครับถ้าเกิดว่าเราได้กำไรนะครับได้กำไรมาเกินนะครับเราก็สามารถเอามารวมได้ก็มีโอกาสได้ทั้งหมดเลยนะฮะแต่ดูดูแล้วเนี่ยก็น่าจะโอกาสได้ยากอยู่นะครับโดยส่วนตัวเนี่ยผมอยากได้แค่ตัวราชามาเบิลหนูยิ้มนะฮะโอเคครับผมมาสุ่มกันเลยครับผมผมจะไม่สุ่มแบบ mega นะฮะแม่งเปลืองนะบอกเลยนะครับผม มา อีสิบ เพชรครับผม อ่า จี เอส นะฮะ เฟรลี่สเตล่า คือส่วนตัวเนี่ยผมไม่อยากได้แต่ ราชามาเบิลหนูยิ้มตัวเดียวนะครับ เพราะว่าเพ่ยๆนะฮะ ด่านที่ผมจะเล่นเนี่ยมันไม่ค่อยมีแล้วนะ เออ แต่ว่าจริงๆถ้าเกิดว่าเจอเพ่ยๆตอนติด buff นี่บอกได้เลยเว้ย แม่งโคตรน่ากลัวนะ เพราะว่า มันไม่สามารถย้ายได้นะครับผม ไม่ว่าตัวอะไรก็ตามนะครับ ที่ว่าจะเป็น skill ย้ายในแถวหรือว่าย้ายอะไรเนี่ย จบเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น skill แทมบูรีน หรือว่า เอ่อ ย้ายไปยังพื้นที่ที่ต้องการนี่จบเลยนะครับ ทอยสดอย่างเดียวนะฮะ บอกได้เลยว่า skill ค่อนข้างโหดนะครับผม เป็น buff ที่ค่อนข้างโหดเลยแหละนะฮะ บอกได้เลยว่าไอรินขนตูดลุกแน่นอนนะครับ ของฟรีไม่ได้อะไรเลยนะฮะ มา อ่า โอเค มา ฮึบ อื้อหือ แหวนนำโชคนะฮะ แหวนนำโชคนี่ยังไงออกง่ายอยู่แล้วฮะ แหวนนำโชคก็มาอีกแล้วครับท่าน โอ้โห แหวนนำโชครัวๆนะฮะ โอ้ แพ็คเพ่ยๆ เฮ้ย ลูกอมดาวมีอะไรขายเนี่ย อ๋อ ก็เป็นแพ็ค แพ็ค แพ็ค A บวกนะฮะ เปิดมายังไงก็ได้แต่พวกถุงพวกอะไร เออ ไม่เอาอะ คือดูดูแล้วเนี่ย อีเวนต์นี้มันก็บาง บางทีก็อ่านไม่ยากมั้ง บางคนก็ปิดมาแบบง่ายๆนะครับผม แต่บางคนนี่เห็นไปอ่านอ่านดูใน ในเฟซนะครับผม ในกลุ่มเทพเกมอวยก็ โอ้โห หมื่นหนึ่งไม่ปิดเพ่ยๆก็ยังมีนะครับ แต่โดยส่วนตัวเนี่ย ผมมีเพ่ยๆแล้วนะครับผมก็เลยคิดว่าคงไม่เอานะฮะ รับมาก่อนนะครับ มา คือผมอยากได้เป็น ราชามาเบิ้ลหนูยิ้มอย่างเดียวนะครับผมจะลองสุ่มเล่นๆสัก อ่า พันเจ็ดแล้วกัน โอ้โห ได้แว่นว่ะ พันเจ็ดดูก่อนนะครับ อืม แต่เงารีมัสก็ออกบ่อยอยู่นะ เนี่ย เงารีมัสออกบ่อยมาก เหมือนเป็นตัวที่ไม่ได้กักเลย โอ้โห ตุ๊กตาเฟรลี่ เอามาทำมะเขืออะไรล่ะครับผม อืม ถุงเงินนะฮะ อยากได้แบบว่า เอ้ย ได้เหรียญหนูยิ้มมาสักอันนึง อยากได้หนูยิ้มนะครับ คือตัวละครมันมีหมดแล้วนะฮะ แพ็กการ์ด โอ้โห ตอนปล่อยมา มึงก็ปล่อยให้กูแต่แบบ อือหือ โอ้โห ดูสิครับ คือเอารีมัสก็ได้นะฮะ รีมัสทมินนี่ผมยังไม่มีนะฮะ เอามาก็ถามว่าเล่นไหม ไม่เล่นฮะ ไม่ได้เล่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมรีมัส โอ้ เงินหมื่นนะฮะสิบเพชรแรกเงินหมื่นนะครับผมโอ้โหรีมัสว่ะ รีมัสมันไม่ อ้อเงารีมัสนะครับผมโอเค ได้เงารีมัสมาหนึ่งโอ้โหปืนฉีดน้ำว่ะ ปืนฉีดน้ำจะเอามาทำแป้อะไรล่ะครับ เงารีมัสมันก็ไม่ได้น่าจะออกยากนะฮะ อืม อย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะไอตัวแหวนยังไม่ออกเลยนะ แหวนยังไม่ออกเลยครับ แหวนก็ออกยากอยู่นะแล้วก็ไอตัวเหรียญหนูยิ้มนะครับผมเหรียญหนูยิ้มก็ยังไม่ได้เลยนะ เหรียญหนูยิ้มยังไม่ออกเลยเฮ้ยเดี๋ยวไปดูก่อนว่าสิบเพชรเนี่ยไอตัวเหรียญหนูยิ้มมันออกไหม ทำไมมันไม่เห็นเลยวะแปลกๆว่ะ เดี๋ยวดูก่อนนะฮะไม่รู้ว่าข้ามอะไรไปหรือเปล่า เปิดแพ็คสิบได้รับหนูยิ้มได้รับรีมัสแพ็คสิบเพชรเชฟเงาเหรียญนำโชคก็ได้นี่ เออ แพ็คสิบก็มีโอกาสได้นะฮะแต่ว่า มันไม่มีเลยว่ะเฮ้ย มึงล็อกหนูยิ้มเหรอ หนูยิ้มเนี่ยนะ จริงๆกูใส่เครื่องเล่นเกมล้ำยุคก็ได้นะ โอ้โหถุงเงินนำโชคเอามาทำไมครับท่าน คือถ้างั้นรีมัสก็น่าจะยังมีลุ้นมากกว่านะครับผม คือถามว่าดีไหมเหรอ เล่นเฟสนะฮะเล่นเล่นเฟสใส่ไอเครื่องเล่นเกมล้ำยุคนะครับผมน่าจะน่าจะโหดกว่านะ แต่ว่ามันอย่างว่าแหละครับมันเป็นหนูยิ้มราชามาเบิ้ลน่ะเออมันก็อยากได้นะฮะแต่ว่า มันไม่ออกเลยครับมาเชฟเพิ่งจะโผล่นะฮะนี่คือโดนไปเจ็ดร้อยเพชรแล้วนะ อ่านี่ผมใส่ไปเลยครับผมมากดรับมาเลยนะครับผมมาสุ่มต่อนะ โอ้โหเหรียญ เหรียญแม่งอยู่ขวาอยู่ซ้ายออกหลบไปหลบมาโอ้ ขอรีมัสก็ได้เออโอ้โหเงารีมัสมันก็ออกบ่อยอยู่นะแต่มันไม่มันไม่โดนอ่ะ มันมาออกตอนที่กูแบบกดไม่ได้แจ็คพอตอ่ะเออ เนี่ยหมื่นหนึ่งนะฮะเอ้าเหรียญเฮ้ยเอาเหรียญมาว่ะเฮ้ย อ่าเอาละเอาละ คือเอามาไม่ได้เล่นร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะเหมือนเดนนิสอ่ะเออ หมีแพนด้าเอ้ย เอ้ยเหรียญมาอีกแล้วว่ะ ขาดเหรียญอันเดียวเฮ้ย คือแล้วรู้สึกว่ามันจะรับได้เรื่อยๆนะฮะคือมันไม่ได้รับได้แค่ครั้งเดียวนะครับผมสำหรับตัวละครนะฮะ กลายเป็นว่าแหวนแม่งออกยากว่ะ ตุ๊กตาเฟรลี่ไม่เอาฮะ ได้เหรียญ ถ้าได้เหรียญอีกอันผมพอเลยนะ ผมเอาแค่ตัวเดียวนะครับผมอยากได้จริงๆอะอยากได้แค่หนูยิ้ม เอาแหวนนำโชคมานะฮะ คือถามว่าคุ้มไหมมันก็ไม่คุ้มหรอกครับ เอามาไม่ได้เล่นนะฮะ แต่ว่าอย่างว่าแหละ ผมสายหนูยิ้มนะครับ ชอบหนูยิ้มมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะครับผม ขาดเหรียญอันเดียวนะครับผม อืม สามหมื่น หมื่นหนึ่ง ขอเหรียญนะ โอ้โห ปืนนะฮะ เอามาทำไม ไซเบอร์ป่องแป้งนี่มีจนแบบ อือหือ เหรียญอันเดียวเองนะ เหรียญน่ะ ไอ้เหี้ยขาดเหรียญอันเดียว อืม สามสิบ สามสิบเพชรไม่อยากได้ว่ะ อยากได้เหรียญนะ ขาดเหรียญน่ะ การ์ดวัตถุดิบมัน สุ่มอันนี้มันก็ไม่ได้อะไรนะครับผมเห็นไหม มันไม่ได้อะไรนะครับผม ยกเว้นว่าเราจะไปสุ่มแบบแจ็คพอตนะฮะ มาสุ่มต่อนะครับ ขาดเหรียญอันเดียวนะฮะ คือเหรียญมันก็ไม่ได้น่าจะออกยากนะเว้ย โอเค ไหน แพ็คนี้มันสุ่มใช่ไหม มา เหรียญ โอ้โห แหวนว่ะ ไอ้เหี้ยแหวนแม่งก็ยังออกยากอยู่นะฮะ ตอนนี้คือดูก่อนนะครับผม ผมยังไม่รวมนะฮะ เอ้ย อื้อหือ เหรียญ เอ้า โอเคครับผม พอตรงนี้ครับผมพอแค่นี้นะฮะ เอาหนูยิ้มราชามาเบิ้ลพอนะฮะมาแล้วครับผม บอกแล้วว่ากวนอูเนี่ยมันได้นะฮะกวนอูเนี่ยมันได้จริงๆนะฮะ มาเลยครับผมหนูยิ้มราชามาเบิ้ลนะครับคือ เอาตรงว่า <laughs> ผมอยากได้ตัวนี้แค่ตัวเดียวนะครับหมาป่าทมิฬผมน่าจะยังไม่มีนะฮะแต่ ไม่ได้ใช้อ่ะเออหนูยิ้มนี่ก็เอ้าผมหมาป่าหมาป่าทมิฬก็มีแล้วอีกเออ มันไม่ได้ใช้อย่างจริงนะฮะเอาจริงนะครับผมก็ ราชามาเบิ้ลหนูยิ้มก็อาจจะไม่ได้ใช้เหมือนกันนะครับแต่ว่า คือมีไว้มันก็น่ารักนะครับเอามาไว้คู่กับเดนนิสนะฮะก็ถือว่าเป็นแบบว่าเป็นตัว limited เอาไว้สะสมแล้วกันนะครับผมถือว่าเป็นตัวที่เอาไว้สะสมนะฮะโอเคครับผมก็น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับผมก็อย่าลืมไปเม้นโค้ดใต้คลิปกันได้เลยนะครับผมสำหรับราชามาเบิ้ลหนูยิ้มก็โดนไปประมาณ อ่าตีไปสัก สองพัน นะครับผมเพราะว่าผมกดรับเพชรมาด้วยนะฮะก็โดนไป สองพัน ได้ได้หนูยิ้มน่ารักน่ารักมาตัวหนึ่งก็โอเคนะครับ ที่อื่นกูหมดเป็นหมื่นไม่ได้ใช้ก็ยังมีนะ <laughs> โอเคครับผมก็น่าจะอยู่ประมาณนี้เนาะยังไงก็ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผมจุ๊บจุ๊บรักทุกคนนะครับบ๊ายบายจ้า